โอ้ไปถึง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขูสุขคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแรงๆขึ้นมาหับเบาไข่อยู่เฮือนพ่อใหญ่พามเนาะ
สวัสดีปะลุง
เบาไข่มาเฮ็ดงานอยู่เฮือนพ่อใหญ่พามดาวดาวดาว พาน้องแทนมาพี่น้อง เอ๊ะอ่ะอ่ะ อยากเล่นรถน้ำเขาพี่น้อง
มาพี่แทน
เห็ดจำว่าเลยครับ
ทีมงานพี่น้อง ทีมงานเฮ็ดงานสาวสุย ขึ้นมาหับเบาไข่พี่น้องเอ้ยคำแล้วยังไม่ได้ลงเมื่ออยู่โอ้ลูกกู <laughs> ลูกลูกลูก มึงแลไออีนี่เฮ็ดแต่น้อง มึงเด้อสิให้พ่อใหญ่พามหาไออีนี่ ได้จังเฮ็ดแต่น้องน้องบ่ได้หูจักความได้น่ะ สิให้พ่อหลัดหาไอ้เจ้าอยู่ดอกไปเฮ็ดแต่น้อง บ่ให้แม่ซุยแพงเพิ่น น้องจับซื่อๆบ่เอาดอกของมันแห่งงาม อยากเล่นรถนำเขาพี่น้อง เจ้าของเฮือนก็ยืนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ หน้าบ้านผึ่งวึ่ง โปดโพงโมมักแตง
จันห้องอยู่ไสไอ้สุย
ใช่
อีจันห้องอยู่ไส
สบายดีพี่น้อง
น่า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 เยแต่น้องเด้อ
เจ็ดห้า
เบิ่งเขาปั่นอยากเห็นน้ำเขา
มาพี่แทนเนาะ พี่ลายลายสี
ไปอยู่ในเออดาวนะไว้ฉันอยากเล่นนะ
ห้า
บัดเมื่อเห็ดอยู่บ้านก็ยังว่าใส่ส่งขายาวใส่แขนยาวคักแหน่
ไป
พ่อใหญ่พามนี่แหละ คือว่าแล้วอันนี้มันอยู่กับบ่อน ผู้บ่าวไข่อยู่เทิงหลังคาผู้พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยงานบ่าวไข่ ไปแต่ละมื้อจนค่ำ
พี่น้องเอ้ย ไม่ตัดตัดต่ออยู่กันสนั่นผ่านพืช
บัดมีตัดแหละก็ตัดอย่างเดียว
ตัดอย่างเดียว
บัดบ่มีตัดเด้
ผมรวบอยู่
<laughs> ต่ออย่างเดียว <laughs> สายตัดเห็นบ่ผู้ <laughs> บ่ใหญ่พามสายตัด บัดบัดบ่มีแหละกะบัดบ่มีแหละก็หาต่อบัด
มาดีพี่น้องไม่บ่พ่อได้ต่อพี่น้องเอ้ย
บัดมีแหละก็ตัดอย่างเดียว <laughs> บัดมีเด้ บัดเพิ่นมีเพิ่นก็ตัดอย่างเดียว
บ่ได้ก็เลยต่อเอา
เนี่ยบ่ได้คิดว่าหรอก
อืม
มันหน่อยจังไรก็ได้ยามมันตื่น
ยืนเบิ่งอีกได้ เห็นบ่นายคุมนะตลาด จะเห็นบ่นายคุมงานสุดสีสมนะ ยืนเบิ่งนานนานนาน ยับเข่ายับเข่าแล้วได้น่ะ
อยากเฮ็ดน้ำจะเฮ็ดน้ำบ่
กินบ่
ขีดน้ำออกน้ำขาวตลาดอันนี้นะ
บอกใครอยู่เทิงบ่พี่น้อง
น้ำเขาน้ำเขา
ฮึ สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุงไว้ไว้ ถูหญ้า
สวัสดีป้าลุงนะอีน้อย สวัสดีป้าลุงก่อน
ถูหญ้าไว้ไว้
ไอ้ไว้
สวัสดีพ่อลุง
น้องดาวเด้
ตัดนี่ตัดหมูสัตว์แล้วไปให้เขาที
ถูหญ้าก่อนไว้ไว้บายบายซะท่านบอกถูหญ้าเลยบายบาย บายบายแทน เบิ่งตาบอกกระผีบ
เหตุของมันฟัน
กู ยืนเบิ่ง เบิ่งอะไรก็สิไปเห็ดตามได้สุยเอ้ย
นี่ โธ่
มึงว่าเบิ่งธรรมดาบ่นี่น่ะ
เซ็ตสินะเมื่อมาทีมอสปีดนะ
ของมอนมีกิ่งสามทางหลังบ่ปีนดอก มันมีกิ่งสามทางหลัง สามกิ่งกิ่งสามคือหยังหมดสิวะสามกิ่งอะไรพี่น้องเอ้ย พาน้องแทนกันมาหับเอาพี่น้องยังไม่ได้เลิกงาน เมื่อเช้านี่ขึ้นมาส่งเอารถไปบ้านน้อย น้องชิโน่ไปงานวันเกิดน้องดำกับดวงลุง ขับมาเลยขึ้นมาหับเอา นั่นเลิกใช้ยางละถุงคือเก่าเลยคะแนวนี่
เลิกกันแล้ว
แซะ ผู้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 พ่อใหญ่พามเฮียยังผู้ไปหาพ่อใหญ่พามผู้ไว้ไว้ไปเบิ่งพ่อใหญ่พามเฮียยังนะมึงห้ามไปเบิ่งไว้ไว้ ไปเบิ่งใกล้ๆ
เอาเลย
ว่ามันอยู่ทางนี้
เออ อืม
นี่ฮะตัดทางนั้นแล้วหันต่อลง
อืม
เอ้ยมันต่ำ
ไป
อยากไปอีกเลย ขี่บ่เป็นให้แต่หมูจูงอ่ะไปจูงไออีเนี่ยแทนเอ้ย มึงห้ามไปจูงไออีเนี่ยลูก
ตัดซ้ายขี่เข้าไป
ฮะ
ตัดซ้ายขี่เข้าไปไกลผู้
โอ้น่าจำยามันได้แล้วนะ
เที่ยงเอา
มันเจ็บ
พ่อนพ่อนพ่อน พ่อน ใส่เอาดิ
งงเว้ย
ตัดซ้ายขี่เข้าไป ดัดกันลง
อืม
ปาดมันลง
โอ้ยจักสิไปทางใดเด้หักว่ะ อยากไปนำไออีนะ
กินยังบ่เตี้ย
พูนน้องดาวกับน้องอีกระจูงกันนี่
จุงอยู่เบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยจุงบ่เป็นจักเถื่อ
ผู้จูงแล้วเนาะมันสิสลบเป็ดก่อน
ว่ายโอ้ยบ่ไหวแล้วว่าซั่นเฮาเจ็บแอวว่าซั่น เจ็บจังไดก็โอ้ยกันอยากเป็นเพราะว่าพากันไปอีกแน่ว่าซั่นเอาไปเบิดมือมื้อนี้พวกเขา
กันอยากเป็นบัดเข้าป้ายถี่ผัดบ่ได้อีบ กันสิเป็นหลายๆเลยคันแนวนี้ ฉันว่ากันกันผู้จูงและฉันว่ากันสิเป็นลมก่อน
โอ้ย กันกันจากตายพู้นแล้วน่ะ
อ๋อรัตรีได้ดิ
อืมโย่เขากองซ้ายน่ะหน้าดาว
โอ้ ผงกับตะปูมันไม่ยังเนาะ
เอา
เทถึงมันก็จะบ่ปูนี่
จะแม่นงองข้างนอกอันก้นพ่อใหญ่พามน่ะก็บุ้ยพูดนะ
เริ่มข้ามข้ามก็เริ่มอารมณ์เสียมาแล้ว
เริ่มเริ่มข้ามกันเริ่มเห็นยังกับพิษ
เหรอ ยังไงบ่ ยังไงบ่ไปจุ
ไปย่างลูกย่าง
บักรับมัน ก็ได้เห็นจังงงงิงจัง
มานอนอยู่พี่บ่หนาใหญ่ มานอนอยู่พี่บ่
เออ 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 เออ
ไปเล่นผู้น้าเฮ้ย
เออได้ได้
ไปเล่นหน้าไออีผู้
ว่าว่า ว่าว่าน้อยหนึ่ง ว่าว่าเลย นี่จะหัวเลยออก
บักหลาเป็นยังอะนะ
ใช่ลูก
เป็นเป็นหยัง บ่
มันในเครื่องหัวมันต่อ
เป็นเป็นยังอยู่ดีกับเบ
อ๋อผมไว้แจกนะ
เรื่องของมัน
จะน้อยอาวกันลงมา
โอ้ย่อขึ้นดูดิ
สูงไหล
เออ นั่นแหละบ่
ข้าวมันจะเพี้ย เอาพี่มาละได้ถึงเนื้อด้วยนะ
เอาทางหนากระตัดเลย
มีเขาเรียกว่าว่าไง
ก็ห้องนอนห้องนอนบ่อันนี้นะ คือห้อนเถอะวะ
เออ
เนาะ ก็ห้องนอนพี่น้อง อันนั้นสิตัดใส่หน้าต่างบ่ลุง อันนี้ก็สิใส่หน้าต่าง มีแต่หน้าต่างเอาไปเอามา
นี่ก็แล้วต่าง
นี่นะ ประตูแต่ตอนนั้น
อืม เขาจะละเขารู้ไง
หึ เอ้า
ข้างในก็ใช่
คือสิใส่ในหันอีก
ข้างก็
ทั้งนั้นบ่ใส่ประตูก็ได้ อันนี้ห้องนอนพี่น้องลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสบายดี